ราคาปกติ 390 บาท เหลือเพียง 299 บาทเอง
จริงเหรอ เฮ้ยงั้นลองเขียนได้ปะ
ใช่ ได้สิฉันเคยใช้แล้วลื่นมากเลยนะ
นี่ไง
ที่บ้านฉันมีตั้ง10
นี่ไง
ก้อน
โอเค เฮ้ยเรื่องจริงๆด้วยเธอ ราคาถูกไหมเนี่ย
ราคาถูกมากเลยดิเธอดูสิ แค่ 299 บาทเองนะ
ราคาถูกแถมใช้ดีด้วยนะคะ แนะนำมาซื้อได้จากเซ็นทรัลโคราชนะคะ เฮ้ยวันนี้วันเกิดเพื่อน
B2S ทุกสาขา
ใช่ นี่ค่ะ มาดูได้เลยค่ะ มันจะเป็นกระดานลบได้ตาแบนจิ้งนะคะ
แล้ววันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็น
แล้วก็
วันเกิดเพื่อนเรา เราซื้อไปฝากเพื่อนเราดีไหม
ใช่ใช่ปะปะปะ
เพื่อนเรามีอยู่ 4 คนนะ
ใช่
นี่ดูสิ สวยมากเลยนะกล่องก็สวย ดูสิ
นี่ก็จะเป็นตัวลบของกระดานแบนติ้งนะคะ นี่ค่ะ